ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะะวันนี้ก็จะมาพบกับครูจีนะคะครูจีก็จะมาสอนวิชาทัศนศิลป์ ซึ่งวันนี้วิชาทัศนศิลป์ เราก็จะมา เรียนรู้ การบูรณาการระหว่างวิชาทัศนศิลป์และ วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ บูรณาการอย่างไรอ่า นักเรียนพร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้กันเลยค่ะไป พร้อมแล้วนะคะวันนี้พร้อมแล้วนักเรียนก็ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาทัศนศิลป์ วันนี้ ครูจีก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างสรรค์ผลงานจากรูปร่างรูปทรง เรขาคณิตค่ะ รูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ โดยการบูรณาการวิชาทัศนศิลป์และ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บูรณาการอย่างไรนะคะ การบูรณาการก็คือ การที่เรานำ รูปร่างรูปทรง เรขาคณิตของวิชาคณิตศาสตร์ นำมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะให้เกิด ความสวยงาม น่าสนใจและมีความคิดจินตนาการที่สร้างสรรค์ค่ะจนเกิดเป็นผลงานนะคะ อ่าทีนี้ การที่เราจะไปสร้างผลงานต่างๆนั้นให้สวยงาม นะคะนักเรียน เราจะต้องมาเรียนรู้ รู้จัก การ จัดองค์ประกอบของภาพหรือที่เราเรียกว่า หลักการจัดองค์ประกอบของภาพนั่นเองค่ะอ่า หลักการจัดองค์ประกอบของภาพนะคะนักเรียน ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง การ จัดองค์ประกอบโดยการสร้างจุดเด่นของภาพ การที่เราจะทำภาพให้สวยงามนั้นนะคะนักเรียนเราจะต้องมีจุดเด่นของภาพหรือที่เรา เรียกว่าการกำหนดจุดเด่นหรือจุดรวมสายตาของภาพ ทำให้ภาพนั้นมีความน่าสนใจ นะคะจุดเด่นควรควรที่จะให้ภาพนั้น มีลักษณะที่ใหญ่กว่า รูปภาพภาพอื่น อย่างเช่นจุดเด่นอาจจะวางไว้ตรงกลางของภาพ วาดรูปตรงกลางของภาพหรือจะไป อยู่ซ้ายซ้ายหรือจุดเด่นจะอยู่ทางขวา ก็ได้ อ่า แล้วทีนี้ นักเรียน ก็ นำ อ่ารูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ อ่ามาทำเป็นจุดเด่น โดยการนำรูปร่างรูปทรงเรขาคณิต มาทำเป็น จุดเด่นของภาพ อ่านะคะ สอง สองนะคะ การตกแต่งภาพหรือการนำรูปร่าง รูปทรงเรขาคณิต มาตกแต่งภาพ มาจัดองค์ประกอบ ของภาพ โดยการนำมาต่อเติมหรือสร้างสรรค์ ในภาพ ให้เกิดความสวยงามค่ะ อ่าทีนี้ พอ ต่อไป พอเราได้ขั้นที่สองแล้วนะคะเราก็จะไปเริ่ม ขั้นที่สามค่ะอ่าพอเราวาดเสร็จใช่ไหมคะเรานำรูปร่างรูปทรงมาต่อเติมเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็มาดูว่าภาพเรานั้น สวยงาม หรือ ภาพ จุดเด่นเล็กไป หรือ รายละเอียดยังไม่สวยงามให้นักเรียนตกแต่งเพิ่มเติม อ่าให้สวยงามนะคะแล้วเราก็ใช้ดินสอแท่งเดิมนะคะที่เราวาดไป เน้นย้ำน้ำหนักเส้นให้ใหญ่ให้ให้คมชัดขึ้น อ่า แล้วส่วนที่เราไม่ใช้เราก็ ลบออกค่ะนักเรียนอ่า ต่อไปก็เป็นขั้นที่ สี่นะคะ ขั้นที่สี่ก็คือนักเรียนเริ่ม ลงสีภาพหรือระบายสีภาพนั่นเองค่ะ ด้วย ระบายสีภาพให้เกิดความสวยงาม สวยงามนะคะแล้วก็เรียบร้อย อ่า ไปขั้นที่ห้านะคะเป็นขั้นที่เราเก็บรายละเอียดของภาพค่ะการเก็บรายละเอียดก็คือเราให้เช็คดูว่า สีที่เราระบายนั้นเรียบเนียนสวยงามหรือยัง อ่าถ้ายังไม่สวยงามอ่าอย่างเช่นสีไม้นะคะนักเรียนเรา เราจะระบายสีด้วยสีไม้กันนะคะนักเรียนสีไม้สามารถใช้ยางลบนะคะ ลบออกได้ค่ะนักเรียน อ่านักเรียนใช้ยางลบแต่กดยางลบนะคะกดแล้วลบลบน้ำหนักมือหนักนิดนึงนะคะเราก็จะสามารถลบสีออกได้นะคะถ้าสีที่เราไม่ต้องการนะคะนักเรียน อ่า พอเรา ตกแต่งส่วนนี้ไปแล้วนะคะ เราก็ตรวจภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน อ่าภาพก็สวยงาม ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็นำดินสอสีที่มีความเข้มหรือดินสอที่มีความเข้มอย่างเช่นสีไม้ เราก็จะใช้ดินสอสีไม้นะคะ สีไม้ สีไม้สีดำมาตัดขอบตกแต่งรายละเอียดต่างๆให้สวยงาม เพราะการนำดินสอที่มีความเข้ม สีที่มีความเข้มมาตกแต่งจะทำให้ภาพเกิดความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และเกิดความสวยงามค่ะ อ่า ทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่หกค่ะ ขั้นที่หกนะคะ ขั้นที่หกคือ ภาพที่สำเร็จแล้วนะคะ ภาพที่สำเร็จ เราก็จะตั้งชื่อนะคะ อย่างเช่น นักเรียนก็จะตั้งชื่อ อ่ะ จุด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 ว่าภาพอะไร นักเรียนลองตั้งชื่อกันดูนะคะว่า ภาพเรานั้นชื่อว่าอะไรนะคะ เขียนด้านหลังกระดาษ ลองตั้งชื่อกันดูนะคะ อ่า เราเสร็จ อ่า ขั้นที่หกไปแล้ว เดี๋ยวนักเรียนเราไปดูตัวอย่างของรูปร่างและรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนก็ไปดูกันได้เลยจ้า
Sorry ass D J.
You can get some.
Sorry ass D J.
นักเรียนดูตัวอย่าง รูปร่างรูปทรงจากเรขาคณิตแล้วเป็นไงบ้างคะ นักเรียนพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราจะนำมาสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรดี อ่ะ ทีนี้ครูจีก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่า การสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตเป็นอย่างไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ไป
Sorry ass D J.
อ่าเป็นไงคะนักเรียน นักเรียนได้ดูตัวอย่าง อ่าผลงานของพี่ๆเข้าไปแล้วนะคะ เอ๊ะครูจีคิดว่านักเรียนเนี่ยจะมีไอเดียมีความคิดเกิดขึ้นแน่นอนว่า เราจะนำรูปร่างรูปทรงต่างๆ เนี่ยไปทำงานศิลปะ สร้างสรรค์อย่างไรดีอ่าทีนี้นักเรียนก็นำเนี่ยนะคะ ไปสร้างสรรค์ผลงานตามความคิดและจินตนาการได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะนักเรียนเราจะต้องสร้างสรรค์ผลงาน จาก รูปร่างรูปทรงเรขาคณิตเท่านั้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ข้อนี้จำไว้ให้แม่นเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็ ไปปฏิบัติงานกันได้เลยค่ะ
Sorry ass D J.
You can get some.
นี้ ครูจีก็ จะขอจบการสอน เกี่ยวกับการบูรณาการ วิชาทัศนศิลป์ กับวิชาคณิตศาสตร์ เพียงเท่านี้นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ แต่อย่าลืมนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งลืม ตอนนี้ครูจีจะขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่า งานของเราก็คือ การสร้างสรรค์ ภาพ จากรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะจำให้แม่นนะคะ อ่าครูจีก็ ขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนและก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ รับชมรับฟังคลิปการสอนนี้นะคะ ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ครูจีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ